พี่น้องครับ พี่เล็กจะเด็ดได้ไปเป็นพวงมาเริ่มเลยนะ ถ้าได้ก็ดีครับ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน ไอเรามันหัวใจนักต่อสู้อยู่แล้วครับ พี่น้องที่เคารพครับหลายวัน ช่วงเดือนที่ผ่านมา ไม่ได้มาพบปะกับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสมุทรปราการ เพราะว่าติดภารกิจ ภารกิจเพื่อประชาธิปไตย พอดีไปลงพื้นที่จังหวัดพิจิตรครับ หลังจากเลือกตั้ง ก็มาพบปะกับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสมุทรปราการเหมือนเดิม พี่น้องครับ วันนี้ การเลือกตั้งผ่านพ้นไป แต่การเลือกตั้ง ยังไม่เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย เพราะกกต.ยังไม่สามารถประกาศรับรองผลการเลือกตั้ง ในระบบบัญชีรายชื่อได้ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ เราจึงยังไม่สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้ ถามว่า เมื่อเราไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร ก็ยังคงต้องเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆปรบมือให้นายกยิ่งลักษณ์หน่อยครับ แต่ความเสียหายมันจะเกิดขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมฮะ รัฐบาลเป็นแค่รัฐบาลรักษาการ อำนาจจะโยกย้ายข้าราชการก็ไม่ได้ จะอนุมัติงบประมาณต่างๆก็ไม่ได้ จะปลดข้าราชการก็ไม่ได้เพราะเป็นเพียงแค่นายกรัฐมนตรีรักษาการเพียงเท่านั้น วันนี้พี่น้องชาวนา ออกมาชุมนุมประท้วง เป็นกลุ่มคนจัดตั้งของประชาธิปัตย์ของกปปสทั้งนั้นแหละครับ ถามว่าทำไมพี่น้องชาวนาถึงออกมาประท้วง เขาบอกว่าเพราะเขาไม่ได้รับจำนำข้าว แต่จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยเราต้องมาดูข้อเท็จจริง ว่าเรื่องจำนำข้าวเนี่ยเหตุมันเกิดอย่างไร ผลมันเลยไปตกที่ใครกรรมมันเลยไปตกที่ใคร หลายคนที่ฟังสถานีวิทยุนี้อยู่ อาจจะเข้าใจ ว่ารัฐบาลบริหารผิดพลาดแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ การจำนำข้าว ที่ชาวนาเขาออกมาประท้วงณทุกวันนี้เนี่ยครับพี่น้องที่เขาออกมาเรียกร้องเงินจำนำข้าว เริ่มต้น มันเริ่มต้นจากพรบนิรโทษกรรมถูกไหมครับ รัฐบาลทำพรบนิรโทษกรรมออกมา ก็หวังว่าจะให้ประเทศชาติเกิดการปองดองพี่น้องประชาชนได้ให้อภัยกันเดินหน้าประเทศเราเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ตอนตอนแรกก็ตกลงอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็เอาด้วยนะ เอาด้วยกับพรบนิรโทษกรรม พอตอนหลังมายื่นพรบนิรโทษกรรมเอาเข้าสภาอภิสิทธิ์ถอยหลังออกบอกกูไม่เอาเรียกม็อบชุมนุม หักหลังเอาดื้อๆกลางอากาศแต่เอาละรัฐบาล เขาก็ถอนพรบนิรโทษกรรมออกมา เพราะว่าเห็นว่ามันเกิดปัญหา ไอ้พวกไอ้เทือกก็ไม่ยอม ก็ไปเอาเรื่องสวการแก้ไขที่มาของสว จากที่มาสรรหาเอามาเป็นการเลือกตั้งเขาก็ไม่ยอม พอไม่ยอมรัฐบาลก็ถอนเรื่องสวออก มันบอกว่ารัฐบาลต้องรับผิดชอบโดยการยุบสภาหรือลาออกใช่ไหมฮะจำได้ไหมฮะ รัฐบาลก็ยุบสภาคืนอำนาจให้ให้พี่น้องประชาชนเป็นที่เรียบร้อย ผลปรากฏว่า ก่อนหน้าที่รัฐบาลจะยุบสภา เรามีเงินอยู่ทั้งหมด ห้าหมื่น ล้าน ไอ้ห้าหมื่นล้านเนี่ยสำหรับโครงการรับจำนำข้าว เราก็อนุมัติงบประมาณ ห้าหมื่น ล้านเนี่ยไปจ่ายพี่น้องเกษตรกรชาวนา ขณะนี้ธกสก็เริ่มทยอยจ่ายตามบัตรคิวของใบประทวนที่เขาเอาไปไว้ ที่ขาดก็คือขาดอีก หนึ่งแสนสามหมื่น ล้าน ขาด หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านรัฐบาลจะต้องทำยังไงก็ต้องกู้ถูกไหมครับ ถามว่าทำไมต้องกู้เพราะก่อนหน้านั้นเราก็ประกาศว่าเราเราจะดำเนินนโยบายโดยการไม่กู้แต่พี่น้องครับ ตอนที่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะจะยุบสภา อนุมัติโครงการต่างๆ ห้าพัน กว่าล้านรวดเดียวภายในวันเดียว ห้าพัน กว่าโครงการรวดเดียวภายในวันเดียว ผลปรากฏยังไงฮะ รัฐบาลเข้ามา งบประมาณคงคลังเกลี้ยงแทบไม่เหลือ นายกยิ่งลักษณ์เจอกับน้ำท่วมใหญ่ สุดท้ายแล้วงบประมาณที่เหลืออันน้อยนิดที่อยู่คงคลัง ก็ต้องเอามาใช้จ่าย เยียวยาเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วม ผลปรากฏว่ารัฐบาลดำเนินนโยบายมามันก็จำเป็นที่จะต้องกู้ถูกไหมครับเพื่อที่จะเอาเงินมาใช้จ่ายในเรื่องของโครงการรับจำนำข้าว ผลปรากฏว่า ห้าหมื่น กว่าล้านอนุมัติมารัฐบาลพยายามจ่ายทยอยจ่าย ไอ้ในส่วนที่เหลือเนี่ย มันต้องกู้ต่อมันยังขาดอีก หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านต้องกู้ต่อ และ หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านเนี่ยที่ต้องกู้ เราก็ต้องขอกับทางสถาบันการเงินต่างๆให้เขาอนุมัติให้กู้ พี่น้องครับผลปรากฏว่า ธนาคารออมสิน จะให้รัฐบาลกู้ไอ้พวกกปปสก็ไปปิดธนาคารออมสิน พอรัฐบาลจะไปคุยกับธกส ไอ้พวกกปปสไอ้สุเทพเทือกสุบรรณก็ไปปิดธกสไปบุกธกสสำนักงานใหญ่ไม่ยอมไม่จ่ายเงินให้ชาวนาและถามว่าวันนี้ไอ้ชาวนาที่มาเรียกร้องที่มาประท้วงเนี่ยมันควรที่จะด่าจะด่ารัฐบาลหรือด่าไอ้เทือกครับมันต้องด่าไอ้เทือกถูกไหมครับไม่ใช่ด่ารัฐไม่ใช่ด่ารัฐบาล ก็รัฐบาลเขาจะจ่ายเงินค่าจำนำข้าวให้กับชาวนา กกต.เราเข้าใจครับ ในช่วงระหว่างหาเสียงเลือกตั้งเนี่ย จะจ่ายเงินอะไรเนี่ยก็ต้องขออนุญาตกกต.พอขออนุญาตกกต.กกต.ก็ไม่ยอมให้จ่ายและถามว่าวันนี้ชาวนาควรจะด่ากกต.หรือควรด่ารัฐบาลครับมันต้องด่ากกต.ใช่ไม่ใช่พี่น้องถ้าใช่ปรบมือหน่อย ไอ้นี่ระดมกันมาจัดตั้งกันมา หมอวรงค์เดชกฤษวิกรมสสพิษณุโลกประชาธิปัตย์ขอบคุณมากครับสสพิษณุโลกประชาธิปัตย์ ไปเกณฑ์ชาวนามา จากจังหวัดพิษณุโลก เอามาปิดจังหวัดพิจิตร บอกว่าชาวนา เรียกร้องเงินค่าจำนำข้าว แต่ถามว่าจังหวัดพิษณุโลกมันไม่ยอมไปปิดครับแต่ไปเกณฑ์คนเอาเข้ามาปิดจังหวัดพิจิตร ชาวนาหลายคนคุยกับผมจังหวัดพิจิตรที่เข้ามาในกรุงเทพ เขาบอกว่า ตัวเขาเองเนี่ยเขาก็อึดอัด ก็ต้องออกไปชุมนุมกับเขาใช่ไหมฮะเรียกร้องเงินค่าจำนำข้าว พอไปถึงแทนที่จะคุยเรื่องจำนำข้าวมันเสือกคุยเรื่องปฏิรูปสภาประชาชนของไอ้สุเทพเทือกสุบรรณแจกนกหวีดคนละอันชาวนาทิ้งนกหวีดกลับบ้านทันทีปรบมือให้ชาวนาหน่อยฮะ แล้ววันนี้หลังเลือกตั้ง เลือกตั้งแล้วได้ไม่ครบทุกเขต วันนี้สุเทพเทือกสุบรรณ มันพยายามที่จะทำให้ประเทศนี้ไปถึงทางตัน ถามว่าณวันนี้ สุเทพเทือกสุบรรณทำไมจึงทำได้ เราก็ต้องบอกแล้วครับ ว่าม็อบไอ้เทือกเนี่ยกปปสเนี่ยมันเป็นม็อบเส้นใหญ่ แล้วเดี๋ยววันนี้ ผมจะบอกกับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ว่าใครอยู่เบื้องหลังนายสุเทพเทือกสุบรรณจะแฉให้หมดเปลือก พี่น้องครับ ถามว่าทำไมวันนี้ รัฐบาลจึงไม่ปราบ เพราะถ้าหากว่าปราบไปแล้ว มันจะทำให้เกิดการจราจรเพราะนี่คือแผนของเขาที่เขาจะทำให้เกิดจราจร แล้ววันนี้อำมาตย์ทั้งหลายเนี่ย เดินกันทั้งองคาพยพ อนันต์ปัญญารชุน ไปเจรจากับธนาคารทุกธนาคาร บอกว่าอย่าปล่อยเงินกู้ให้กับรัฐบาล เอามาจ่ายเงินค่าจำนำข้าวให้กับพี่น้องชาวนาดูมันทำกับพี่น้องชาวนาสิครับ ปรบมือด่ามันหน่อยครับพี่น้อง เจรจากับธนาคาร บอกว่าไม่ให้จ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนา คนทำนาเอาข้าวไปจำนำ เขาก็อยากจะได้เงินค่าจำนำข้าวของเขา รัฐบาลพยายามจะจ่ายเงินค่าจำนำข้าว ไอ้นี่ขัดขวางรัฐบาลทุกวิถีทางไม่ให้จ่ายเงินค่าจำนำข้าวให้เขาได้ แล้วถามว่าวันนี้ความน่าสงสารเนี่ยมันตกอยู่ที่ชาวนาครับ แล้วถามว่าทำไม สุเทพ มันถึงพยายามที่จะทำให้ประเทศชาติมันถึงทางตันไม่มีทางออก เพราะอะไรฮะเพราะวันนี้สุเทพเทือกสุบรรณ มันคิดการที่ใหญ่เกินตัววันนี้ขี้กากกินกระบาลมันนะเดี๋ยวนี้เวลาปลาใสไปรูปหัวไปปลาใสรูปหัวไปเนี่ยขี้กากกินกระบาลมันนะ เอาล่ะพี่น้องครับ ผมจะบอกกับพ่อแม่พี่น้อง ว่าใคร ที่อยู่เบื้องหลังนายสุเทพเทือกสุบรรณ หลายท่านได้ดูโทรทัศน์ช่อง เอ็น บี ที ไหมฮะได้ดูไหมครับ ดูไหมถ้าดูปรบมือ มีวันหนึ่ง รายการของคุณจอมเพชรประดับรู้จักจอมเพชรประดับกันไหมฮะ ในจอมเพชรประดับจัดรายการอยู่ที่ช่อง เอ็น บี ที เชิญผู้หญิงคนหนึ่งเขาเรียกผู้หญิงท่านหนึ่ง เป็นระดับหม่อมราชวงศ์ ชื่อหม่อมราชวงศ์นลินีจักรพันธ์คนนี้ไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดา ถามว่าหม่อมราชวงศ์นลินีจักรพันธ์หรือหญิงหมัดเนี่ยคือใคร หม่อมราชวงศ์นลินีจักรพันธ์เนี่ยนะครับเป็นสายตรง ของในหลวงรัชกาลที่ห้ารอห้าเนี่ยมีภรรยาหลายพระองค์นะแต่เป็นเรื่องปกติธรรมดา นะครับในสมัยนั้นเป็นกฎมนเทียนบาน มีหลายพระองค์ได้ แต่พระองค์เขาเรียกว่าอัครมเหสีของรัชกาลที่ห้า มีพระโอรสสองพระองค์ พระองค์หนึ่งก็คือรัชเกล้ารัชกาลที่หก อีกพระองค์หนึ่ง ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นปู่ถ้าภาษาชาวบ้านเรียกว่าเป็นปู่เนี่ยนะ ของหม่อมราชวงศ์นลินีจักรพันธ์ ผลปรากฏว่า ในหลวงรัชกาลที่ห้า ทรงพระมงกุฎเกล้าไปเรียนที่ต่างประเทศคือสวิตเซอร์แลนด์ เรียนจบกลับมา ก็ไม่ได้มีภรรยา ก็ขึ้นสืบราชสมบัติ แต่คนน้องเนี่ย ส่งไปเรียนที่ประเทศรัสเซีย ผลปรากฏว่า กลับมา เอาแหม่มมาด้วยเป็นหญิงชาวรัสเซีย ดังนั้นแล้วเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่า หม่อมราชวงศ์นลินีจักรพันธ์เนี่ยจะมีหน้าตาคล้ายๆกับแหม่มหน่อยนิดนึงเพราะมีเชื้อรัสเซีย ถ้าหากว่าอยากจะรู้เนี่ยว่าเชื้อรัสเซียหน้าเหมือนแหม่มรัสเซียเนี่ยเป็นใครนี่ดูอาจารย์สาครับ ดูอาจารย์สามีเชื้อรัสเซีย พี่น้องครับ เข้าเรื่อง นายจอมเพชรประดับเชิญหญิงหมัด ก็คือหม่อมราชวงศ์นลินีจักรพันธ์เนี่ยคำนำหน้าเนี่ยเป็นหม่อมราชวงศ์เลยฮะ ก็เชิญมาออกรายการของนายจอมเพชรประดับ ก็สัมภาษณ์กันไปสัมภาษณ์กันมา ผลปรากฏสุดท้ายนายจอมเพชรประดับถามเข้าจุดบอกว่าท่านครับ การที่นายสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยออกมาชุมนุมเนี่ยท่านคิดว่ามีคนอยู่เบื้องหลังหรือไม่ หญิงมาตอบว่ามี อ้าวพี่น้องครับ นายจอมเพชรประดับก็เลยถามต่อ ถ้าหากว่ามีเนี่ย พอจะบอกได้ไหม ว่าใครที่อยู่เบื้องหลังนายสุเทพเทือกสุบรรณ หญิงหมัดตอบว่า ไม่ได้ เพราะเขาใหญ่มากเป็นไงฮะหญิงหมัดตอบว่าเพราะเขาใหญ่มาก ทีนี้คุณจอมเพชรประดับเนี่ย ก็ฉลาดครับเป็นนักข่าวก็ถามซักไซอะไรเรียง เผอิญก็ถามไปหาหม่อมราชวงศ์นลินีถามคุณหญิงหมัด ถามว่า ถ้าหากว่าท่านบอกไม่ได้ ถ้าหากว่าท่านจะพูด ท่านจะพูดอะไรกับคนที่อยู่เบื้องหลังนายสุเทพครับ แทนที่หม่อม หญิงหมัดจะตอบคุณจอมเพชรประดับ ยิงคำถามกับคุณจอมเพชรประดับ บอกว่ากล้องอยู่ไหนคะ พี่น้องครับ เวลาถ่ายทำรายการเนี่ย มันจะมีกล้องอยู่หลายตัวฮะตัวหนึ่งตัวสองตัวสามแต่ก่อนผมก็เคยไปถ่ายรายการในเอเชียอัปเดตเวลาเขาตั้งกล้องเนี่ย เขาก็จะตั้งกล้องตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สาม เราก็ไม่รู้ฮะว่าตัวไหนเนี่ยถ่ายถ่ายเรามาอยู่เราก็ต้องถามทางพิธีกร ว่ากล้องที่ถ่ายเราอยู่เนี่ยตัวไหน ผลปรากฏว่าหญิงมา ถามนายจอมเพชรประดับ บอกว่ากล้องเนี่ยตัวไหน คุณจอมเพชรประดับชี้ตัวนี้ ผลปรากฏว่ายังไงรู้ไหม หญิงหมัดยกมือไหว้กล้อง บอกว่าพอเถอะค่ะ ประเทศชาติเสียหายมากแล้วค่ะ นี่ฮะคนที่อยู่เบื้องหลังคือคนที่คนที่อยู่เบื้องหลังนายสุเทพเทือกสุบรรณก็คือคนที่หญิงหมัดเขายกมือไหว้อยู่หลังกล้องเนี่ย รู้หรือยังฮะ เที่ยวนี้ นายสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยออกมาชุมนุมบางคนอาจจะยังไม่รู้คิดไม่ออก ผมจะบอกพี่น้องให้ก็ได้ ว่าใครอยู่เบื้องหลังนายสุเทพเทือกสุบรรณเอาไปใกล้นิดนึง คนที่อยู่เบื้องหลังนายสุเทพเทือกสุบรรณ ก็คือคนที่อยู่เบื้องหลังการชุมนุมของไอ้สนธิลิ้มทองกุลไงครับพี่น้อง มันถึงกลาง ทำอะไรก็ไม่ผิด ยึดสถานที่ราชการก็ไม่ผิด จะทำระยำตำบอลกับประเทศชาติยังไงก็ไม่ผิด รัฐบาลประกาศพรกฉุกเฉินมา เพื่อที่จะรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านของเมือง คนเสื้อแดงเนี่ยนะ เป็นผู้ก่อการร้าย นายสุเทพเทือกสุบรรณผอสชไปเอารูปจากไหนมาก็ไม่รู้ ยิงปืนออกมาไฟแลบไฟเดียวมันบอกมีผู้ก่อการร้ายอยู่ในกลุ่มผู้ชุมนุมรัฐบาลจึงต้องใช้กำลังเข้าขอคืนพื้นที่เข้าสลายการชุมนุมเข้ากระชับวงล้อมต่างๆนานาสารพัดที่มันจะปรุงแต่งปั้นคำของมันออกมาได้ แต่วันนี้รัฐบาล ประกาศพรกฉุกเฉิน วันนี้ทหารใส่เกียร์ว่างไม่ทำอะไรเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ทำอะไรเลย ประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าอะไรฮะ บอกว่า รัฐบาลกับผู้ชุมนุมเป็นคู่กรณีกัน ดังนั้นทหารไม่เกี่ยว ตบมือด่าไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชาเลยครับพี่น้อง ถ้าเกิดคิดกันง่ายๆ พี่น้องครับ สมมติว่าคืนนี้ มีโจร มายึดจังหวัดสมุทรปราการทั้งจังหวัด ทำให้จังหวัดสมุทรปราการเสียหาย เจ้าหน้าที่ตำรวจ รัฐบาล ใช้เจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ปฏิบัติหน้าที่กันตามปกติปราบปรามโจรผู้ร้ายที่มายึดจังหวัดสมุทรปราการผลปรากฏว่าตำรวจสู้โจรผู้ร้ายไม่ได้ รัฐบาลจึงต้องขอใช้กำลังทหาร มาช่วยตำรวจในการปราบปรามโจร ทหารมันบอกว่าณวันนี้สถานการณ์เป็นสถานการณ์ที่โจรกับรัฐบาลเป็นคู่ขัดแย้งกันดังนั้นทหารวางตัวเป็นกลางไม่ปราบโจรเนี่ยแหละครับคือคำพูดไอ้ประยุทธ์ ถามว่าวันนี้ ทำไมเราต้องพูดถึงทหาร ถ้าทหารวางตัวเป็นกลางพี่น้องครับ หลักสี่ ยิงกันชิบหายวายป่วง นักรบกระสอบปุ๋ยนักรบป๊อปคอร์นนักรบสารพัดนักรบมาที่เวทีหลักสี่ โกติก็พาพี่น้องประชาชนไปนะครับไปมือเปล่าไม่มีอาวุธ ผลปรากฏว่าเห็นไหม ทั้งอาวุธสงคราม เอ็ม สิบหก ทั้งอาวุธอะไรต่างๆเอาออกมากันเพียบปืนพกยาวปืนพกสั้นวันนี้เห็นกันตามในคลิปในโซเชียลเน็ตเวิร์กเห็นกันจะจะถอดรูปออกมากันชัดๆและถามว่านายสุเทพเทือกสุบรรณนี่ผมเจอแล้วนะครับ เจอแล้วไอ้ที่บอกว่าชายชุดดำเป็นมือสไนเปอร์เป็นผู้ก่อการร้ายเนี่ยมันอยู่ที่ไหนก็อยู่ม็อบไอ้สุเทพเทือกสุบรรณนี่ละ ไอ้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ย ที่เราชุมนุมกันเนี่ย โดนยิงตายไปร้อยกว่าศพบาดเจ็บอีก สองพัน กว่าแล้วมีชายชุดดำมีผู้ก่อการร้ายก็ไอ้ชุดนี้แหละครับที่เอามาทำร้ายประชาชน และถามว่าจะเดินทางกันต่อไปยังไงครับประเทศนี้ เลือกตั้งก็ไม่เอา พอประชาชนจะเลือกตั้ง ก็ขัดขวางการเลือกตั้งไม่ยอมให้ประชาชนเลือกตั้ง ถามว่าวันนี้รัฐบาลจัดตั้งไม่ได้ แล้วเขาจะนำพาประเทศต่อไปยังไงพี่น้องครับฟังและน่ากลัว วันนี้เรากำลังจะไปถึงทางตัน ในรัฐธรรมนูญเนี่ย รัฐบาลมีอำนาจรักษาการเพียงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบวันตามรัฐธรรมนูญ กกต.ก็จะลากยาวแหละครับ ในหนึ่งร้อยแปดสิบวันจนครบ รัฐบาลไม่สามารถที่จะรักษาการต่อไปได้ สุดท้ายแล้วก็เป็นไปตามเกมเขาแผนเขา ก็คือ คืนถวายคืนพระราชอำนาจเอานายกคนกลางมาเป็นนายกรัฐมนตรีไงฮะ นี่คือสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ นี่คือสิ่งที่นายสุเทพเรียกร้องอยู่ แล้ววันนี้ ประเทศชาติเดินหน้าไม่ได้ งบประมาณอนุมัติไม่ได้ ประเทศชาติเรากำลังจะไปถึงทางตันอีกทางหนึ่งที่เขาจะทำนั่นคืออะไร เขาก็จะเอาชาวนานี่แหละครับออกมาเรียกร้องประท้วง รัฐบาลเป็นรัฐบาลรักษาการอนุมัติงบประมาณไม่ได้ มันก็จะทำให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยพังพินาศย่อยยับกลายเป็นรัฐที่ล้มเหลว พอเมื่อกลายเป็นรัฐที่ล้มเหลว ประชาชนเกิดการกันดารอาหารเกิดการปล้นสะดมประชาชนเกิดความยากลำบากประชาชนลุกฮือกันขึ้นมาโค่นล้มรัฐบาลนี่คือเกมของเขาที่เขาจะทำแต่วันนี้ เราจำเป็น ที่เราจะต้องมาบอกกับพ่อแม่พี่น้อง แล้วให้พ่อแม่พี่น้องไปบอกเพื่อนๆที่อยู่ที่บ้าน ว่าสิ่งที่เขากำลังจะทำย่ำยีกับพี่น้องประชาชนมันเป็นอย่างนี้ ดังนั้นแล้วพี่น้องครับ ถ้าหากท่านมาฟังวันนี้ ไปช่วยกันกระจายข่าวไปช่วยกันพูด ถามว่าสุเทพเทือกสุบรรณ มีคนที่อยู่เบื้องหลัง ซึ่งคนที่อยู่เบื้องหลัง คือใคร ขอบคุณมากครับ คนที่อยู่เบื้องหลังนายสุเทพเทือกสุบรรณคือใคร พี่น้องครับหญิงหมัดก็บอกแล้วว่าเขาใหญ่มากพูดไม่ได้ดังนั้นแล้วคนที่อยู่เบื้องหลังนายสุเทพเทือกสุบรรณคือใครอะ มันก็คือคนที่เราพูดไม่ได้ไงครับพี่น้องครับ ถามว่าวันนี้ เราพูดถึงเขาไม่ได้ แต่เราก็มีวิธีการในการพูดแบบฉบับของเรา เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้สิ่งที่เราต้องทำคือทำให้พี่น้องประชาชนตาสว่าง ความผิดไม่ได้อยู่ที่รัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร แต่ความผิดมันอยู่ที่อำมาตย์และโครงข่ายเครือข่ายของเขา ที่เขาต้องการจะยึดอำนาจไปจากประชาชนโดยที่ไม่ให้ประชาชนได้มีอำนาจอธิปไตยแล้วเขาจะเป็นรัฐาธิปัตย์แต่งตั้งใครขึ้นมาก็ได้ ออกกฎหมายยังไงก็ได้ จะปลดใครก็ได้จะทำยังไงกับประชาชนก็ได้เพราะเขาถือว่าเขาเป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุด ดังนั้นแล้วสิ่งที่เรามองอยู่กันทุกวันนี้ คือสิ่งที่น่ากลัว และเป็นสิ่งที่น่ากังวลอย่างยิ่งในสถานการณ์ของประเทศไทย วันนี้สหรัฐอเมริกา ออกแถลงการประณามคนที่ใช้ความรุนแรง ที่หลักสี่ และบอกว่าเป็นห่วงสถานการณ์ของประเทศไทยอยากจะให้มีการเจรจาและไม่ต้องการให้มีการทำรัฐประหารเกิดขึ้นในประเทศไทย ผลสรุปสุดท้ายแล้ววันนี้ทหารเขาไม่ทำหรอกครับรัฐประหาร แต่สิ่งที่เขาจะทำ เขาจะทำให้ประเทศของเราเป็นรัฐที่ล้มเหลว และถามว่าประชาชนเราจนด้วยกันทั้งหมดแล้วฮะไม่ว่านกม็อบนกหวีดไม่ว่าประชาชนคนเสื้อแดงเราจนกันทั้งหมด และถามว่าวันนี้เราจะทะเลาะกันไปเพื่ออะไร แต่สิ่งสำคัญในภารกิจของเราที่เป็นประชาชน นั่นคือเราต้องทำให้ประชาชนหูตาสว่าง ยุทธศาสตร์ของเขา เขาใช้ยุทธศาสตร์ในการลุกลบฝ่ายรัฐบาลของเรา โดยการที่เขา ทำลายความชอบธรรมของเราไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็สร้างความชอบธรรมให้กับตัวของเขาเองขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆแต่ยุทธศาสตร์ของเรา วันนี้เราทำได้เพียงแค่ทำลายความชอบธรรมของฝ่ายเขา เพราะสิ่งที่เขาเคลื่อนไหวมามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องผิดกฎหมายทำเราทำได้แค่ทำลายความชอบธรรมแฉให้กับพี่น้องประชาชนได้รับรู้ แต่อีกภารกิจหนึ่ง ที่พี่น้องประชาชนจะต้องทำนั่นคือในหนึ่งวันท่านจับกลุ่มให้ได้ห้าคนและจับกลุ่มซุบซิบนินทาผู้อยู่เบื้องหลังนายสุเทพเทือกสุบรรณทำลายความชอบธรรมของมันดึงมันลงละลงมาประชาชนจะไม่เคารพมันอีกต่อไป ถามว่าเที่ยวนี้ ผู้สนับสนุนนายสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ย ที่ว่าเส้นใหญ่เนี่ย มันใหญ่กว่าครั้งสนธิริมทองกุลอีกนะ ถามว่าทำไมเส้นมันถึงใหญ่กว่า ก็เพราะว่าเส้นมันบวมแล้วครับตอนนี้เส้นมันอักเสบเส้นมันเลยใหญ่กว่า เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เส้นบวมเส้นอักเสบ ต่อไปประชาชนพูดกันเรื่อยๆพูดกันเรื่อยๆพูดกันเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะมีการซุบซิบนินทาความชอบธรรมและบารมีของมันมันจะจบสิ้นลงไป เพราะตราบใดก็ตามที่เขายังคิดว่าประชาชนไม่มีค่าเท่ากันมันก็ไม่สมควรที่จะมาเป็นคนที่อยู่เหนือประชาชนถูกไหมครับ ดังนั้นแล้ว ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง ทำภารกิจกันต่อ แล้ววันนี้เราจะหยุดนิ่งในภารกิจของเราไม่ได้ ถามว่าพี่น้องประชาชนชาวไร่ชาวนาเขาน่าสงสารครับ เขาก็รอเงินค่าจำนำข้าว ถามว่าตอนที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ทำโครงการประกันราคาข้าวเนี่ยพี่น้องครับปีหนึ่งขาดทุนเหมือนกับโครงการรับจำนำ ปีหนึ่งปีละสองแสนล้าน แต่ถามว่าประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ย เขาก็ต้องมีการเข้าไปแทรกแซงราคาของผลผลิตที่มันตกต่ำถูกไหมฮะ แต่ถามว่าประกันราคากับรับจำนำข้าว ชาวนาชอบอะไรชาวนาชอบจำนำข้าวเพราะอะไรฮะ ประกันราคาข้าวเนี่ยข้าวผลิตมาจริงๆเนี่ยเอาไปขายเนี่ยในโรงสีเนี่ยขายได้เกวียนละ ห้าพัน หกพัน นายอภิสิทธิ์ทำโครงการประกันราคาข้าวจ่ายเงินค่าชดเชยส่วนต่าง สมมติว่าขายได้ หกพัน นายอภิสิทธิ์ชดเชยให้ สี่พัน แต่ถามว่า สี่พัน ไม่ได้ตกอยู่ที่ชาวนานะเพราะเขาจ่ายตามขนาดของที่ดิน ถามว่าคนที่ได้เงินประกันราคาข้าวเนี่ยนะฮะ ส่วนต่าง สี่พัน เนี่ยที่ได้เงินประกันราคาข้าวเนี่ยคนที่ได้คือเจ้าของที่ เพราะรัฐบาลนายอภิสิทธิ์แนวคิดของพรรคประชาธิปัตย์คือมันอุ้มคนชนชั้นบน ถามว่าคนที่ทำไร่ทำนาได้แค่ หกพัน แหละครับแต่ส่วนต่างเจ้าของที่ได้ แต่กับโครงการรับจำนำข้าว ชาวนาทำได้ผลผลิตมาเท่าไหร่เอาไปจำนำข้าวเกวียนละ หมื่นห้าพัน หักค่าความชื้นอะไรแล้วเหลือเกิน หมื่นหนึ่งพัน หรือ หมื่นสองพัน ดังนั้นแล้วโครงการจำนำข้าวชาวนาเขาชอบใจ แต่ถามว่าชาวนาที่ออกมาชุมนุมปิดถนน ไม่ว่าจะเป็นถนนแถวราชบุรีแถวจังหวัด พิจิตร ถามว่าพวกเหล่านี้ คือชาวนาที่มีการจัดตั้ง ของฝ่ายคนของพรรคประชาธิปัตย์ ดังนั้นแล้วพี่น้องครับปรากฏการณ์ที่เรียกชาวไร่ชาวนาออกมาชุมนุมประท้วงเนี่ย มันจะไม่เกิดขึ้นหรอกครับไม่โตไม่ขยายใหญ่โต เพราะณวันนี้รัฐบาล เขาก็เริ่มที่จะจ่ายเงินค่าจำนำข้าวให้กับพี่น้องชาวนาแต่มีเทคนิคแหละครับวันนี้รัฐบาลแถลงอย่างหนึ่งทำอีกอย่างหนึ่ง แต่บอกกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าสบายใจได้ แต่พี่น้องครับ สิ่งที่เขากำลังจะทำในวันต่อไป นั่นคือเขาจะเล่าสถานการณ์ต่างๆให้เกิดความรุนแรงมากขึ้นรุนแรงมากขึ้นรุนแรงมากขึ้น จนถึงสภาวะเข้าสู่การจราจล เมื่อเข้าสู่สภาวะการจราจลแล้ว คนที่เรา ไม่อยากจะเห็นให้เขาออกมาเดี๋ยวเขาจะออกมาให้พ่อแม่พี่น้องเห็น ดังนั้นแล้ววันนี้เรามาทำภารกิจร่วมกันได้ไม่ได้พี่น้องครับ กลับไปบ้าน ไปคุยกับเพื่อนไปคุยกับพี่คุยกับน้อง เล่าถึงเส้นสายเรื่องราวใครอยู่เบื้องหลังนายสุเทพอย่างไรอย่างไรไปดูเทปย้อนหลังของหญิงหมัดได้นะครับที่ช่อง เอ็ม บี ที เอาละครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ